สวัสดีนะคะ เริ่มต้นคลิปนะคะ จอยก็จะพาเดินดูภายในโรงแรมนะคะ โรงแรมนี้เป็นแค่โรงแรมเล็กๆนะคะ อยู่ในคิลลิงตันนะคะ Vermont นะคะ เป็นโรงแรมระหว่างทางที่เราจะเดินทางกลับบ้านนั่นเอง ก็เลยมาพักแวะจอดที่โรงแรมนี้พักหนึ่งคืนนะคะ โรงแรมนี้ดีอย่างนะ เขาจะมีอาหารว่างนะคะ พร้อมเสิร์ฟให้ทั้งวันเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะมาถึงโรงแรมที่นี่ตอนไหนก็สามารถหยิบทานกันได้เลยนะคะ จอยชอบวิธีการตกแต่งของเขานะ เขาตกแต่งเป็นสไตล์ cozy อะค่ะ เหมือนแบบว่ามาพักระหว่างกลางทาง มาพักเป็นบ้านนะคะ ไม่ได้เหมือนเป็นโรงแรมใหญ่ๆนะคะ ก็ถ้าใครมาแถบ Vermont นะคะ ก็จะเจอโรงแรมแนวๆประมาณนี้เยอะนะคะ เขาก็จะมีกาแฟมีชานะคะ เอาไว้ให้ในกระติกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็จะมีจานช้อนส้อมนะคะ บริการตัวเองได้เลย ถ้าใครอยากจะทานอะไร แล้วช่วงเนี้ยใกล้ฮาโลวีนใบไม้ร่วงนะคะ เขาก็จะตกแต่งไปด้วยเอ่อฟักทองนะคะ น่ารักดีจอยชอบนะ น่ารักดีค่ะ สไตล์ สไตล์แบบนี้
จอยว่าเขาก็ทำดูดีนะ เขามีแบบว่าเหมือนควีนนะคะ แล้วก็มีอีกสองเตียงเผื่อใครมาแล้วมีลูกๆนะ อันนี้เป็นแค่แบบ inn นะคะ ไม่ใช่โรงแรมใหญ่นะ เพราะว่าจอยมานอนค้างแค่คืนเดียวเท่านั้นนะคะ แต่เข้ามาแล้วก็เออ ก็ดีนะ ไหนดูห้องน้ำ อ๋อ ก็มีรูปภาพนะคะ ก็พักคืนเดียวที่นี่ตกคืนละ เจ็ดพันค่ะ เจ็ดพันบาทนะคะ นี่ค่ะจะให้ดูวิว สวยไหม สวยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะก็ตอนที่ไปพักที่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 โรงแรมเนาะ เขาแนะนำว่าให้มาแวะที่นี่ เพราะเขาบอกว่าวิวสวยมากนะคะ ก็จะเป็นคนที่สนุกที่สุดคือคนนี้ค่ะ เต็มที่กับการถ่ายรูป น้ำก็ใสมากเลยนะคะ เห็นไหม มองแบบเห็นอย่างนี้เลยอะ จอยว่าถ้าแบบเป็นช่วง summer นะคะ อากาศดีๆ ใช่ไหมคะ จอยว่าคนเขาก็น่าจะมาเล่นกีฬากันทางน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นบ้านที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็จะมีเรือลำเล็ก ใสมาก เอาจริงน้ำใสมาก จะเห็นปลาไหม อุ๊ย เหมือนมีตัวอะไรอยู่ในน้ำ เนี่ยเห็นไหม อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ เนี่ยค่ะ มันไม่ว่ายต่ออะ สวยไหมนี่ดูวิว เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น มากๆเลยอะเห็นไหมเขาก็ เนี่ยค่ะเป็นพายเรือเนาะ คายัก เพราะว่าน้ำไม่แรงนะคะส่วนมากก็จะพายคายักกันบางทีก็จะเป็นแบบว่าเป็นบอร์ดอะค่ะที่ยืน ที่แบบ มาเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใน park กันนะคะเขาบอกที่นี่ก็จะวิวสวยเนาะ เขาก็จะมีเนี่ยค่ะเป็นสะพานให้เราเดินดูวิวนะคะอันนี้ Let's see fish maybe better. No fish. Not even one yet. Oh, no water. ค่ะเจอเห็ดด้วยนะ แต่ว่ามีพิษอะ เนี่ยค่ะพอเดินเข้ามาก็จะเป็น เหมือนพามาเดินป่าอะค่ะ จริงนะถ้าแบบเป็นการท่องเที่ยวของจอยตั้งแบบสมัยรุ่นๆใช่ไหมสมัยรุ่นๆเราก็จะแบบไปห้างไปสถานที่สวยๆไปที่เที่ยวนะคะทุกวันนี้พอเรามีอายุเยอะมากขึ้นนะคะ พากันเดินเที่ยวป่าค่ะ ค่ะด้านหน้าก็จะเป็นแบบว่าน้ำตก อืม ที่นี่ก็เป็นที่ Woodstock นะ คนก็มาถ่ายรูปกันที่สะพานนี้นะ น่าจะเป็นแบบสะพานเก่านะ ตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะคะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองนี้เนาะ ดูรถสิ แล้วคือรถเนี่ยเขาก็ต้องแบบสลับกันไปนะคะ ไปแค่ได้ครั้งละคันเท่านั้นนะ ต้องให้อีกฟากหนึ่งเขามาก่อน ฟากนี้ถึงไปได้ แต่จอยชอบรถคันสีส้มนะ คือให้ถึงความรู้สึกแบบยุคก่อนอะ แล้วด้วยสถานที่ด้วยอะค่ะ ชอบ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 แบบนี้มาก
Definitely reflecting it.
ไม่ช่วย ตอนนี้เราก็มารอ coffee กันนะคะนะของ Dunkin' เราก็รอนะเขาจะมีบานบานกระจกนะให้เรารอ ได้แล้วนะคะ กาแฟจอยสั่งเป็น pump pumpkin cream cold brew นะคะ สามีบอกอ่ะเดี๋ยวก็ coffee ได้แล้วจะได้เงียบๆช่วงนี้ไม่ต้องเรียกร้องอะไรเยอะสะพานนะคะแล้วก็เจอวิวนะแต่ว่าเขาจะ มีเหล็กลวดเอาไว้นะคะ แล้วเขาก็จะทำช่องน้อยๆให้ถ่ายรูปจะได้ไม่ไม่ไม่ติดลวดนี่นะคะ
เมื่อกี้เรายืนถ่ายรูปด้านบน ตอนนี้เราเดินมาด้านล่างเลยนะคะ เดินลงมาเนี่ยก็จะเป็นทางเดินเป็นหินอย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเล็กๆสายเล็กๆนะคะที่เราถ่ายรูปกันด้านบนนะคะ เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ